FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพบกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ พอดี ตื่นสายค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเลิกตีหนึ่งเลิกตีหนึ่งแล้วขับรถกลับชลบุรีเลยกลับมาพานทอง หลังจากที่เมื่อคืนเล่นอยู่พัทยาสาย3ค่ะลานปลาเกลือมื้อนี้ก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นอยู่หม้องเก่าค่ะ ลานปลาเกลือหม้องเก่า ลานปลาเกลือที่เดิมนะคะบัตรราคาเข้างาน199 บาทมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นอยู่ปราจีนบุรีค่ะของน้องที่มาจ้าง น้องแดนเซอร์ที่มาจ้างอยู่ปราจีนมื้ออื่นมื้อนี้ค่ะบัตรราคา99 บาทของงานกำนันแกะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะอยู่ปทุมธานีเขาเจ้า งานถูกยกเลิก แม่นบ่มื้อนี้วันที่25มิถุนายน2567ค่ะ อีกบ่กี่มื้อก็สิปิดวงแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สิปิดวงแล้ว สำหรับปิดฤดูกาลของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่29ที่จะถึงนี้ค่ะวันเสาร์นี้แน่นอนค่ะถามว่าลูกน้ำสิไปบ่ไปแน่นอนค่ะวันที่29บ่ไปบ่ได้ค่ะเพราะว่า นัดทำกิจกรรมในนามบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญแล้วค่ะคือวันที่29นี่เราสิมี โรงทานแล้วก็แจกถุงผ้าแล้วก็สิมี แจกเสื้อนำค่ะแจกเสื้อทีมงานนำค่ะวันที่29แล้วก็แน่นอนค่ะเสื้อใส่ปิดฤดูกาลนะคะ ของทีมงานบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญกะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเขาเจ้าเอามาส่งอยู่ร้าน ค่ะขอบคุณค่ะตอนแรกว่าสิไปส่งอยู่บ้านแต่ว่าโทรบอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ย มาส่งอยู่นี่แทน มื้อวานนี้ว่าสิไปเอาเองแต่ว่าทางขนส่งเขาบ่ให้เข้าไปเอาอยู่บ่อวิน ตั้งใจว่าสิไปเอาอยู่บ่อวินแล้วก็สิหอบไปทาง นั่นเลย ไปทางงานไปงานต่อ แต่ว่า มันบ่ถึงมือเราแต่ว่ามื้อนี้ก็มาฮอดแล้วค่ะ สิไปเบิ่งว่าเนื้อผ้าเป็นจั่งใดค่ะนี่ เขาเจ้าก็เอาของมาส่งแล้วค่ะเราหนูบ่ได้ไปตลาดเองค่ะ ส่วนมากสิสั่งให้ร้านเขาเจ้ามาส่งค่ะ สั่งให้ร้านเขาเจ้ามาส่ง ปลาร้า นี่ค่ะ สองลังค่ะ อันนี้เอามาใส่ เสื้อค่ะที่จะจัดส่ง ว่าสิส่งมื้อนี้ล่ะมันบ่ทันเพราะว่าหนูบ่มีเวลา บ่มีเวลาจัดส่งก็เลยว่าสิแพ็คเสร็จแล้วก็มื้ออื่นเช้าจั่งสิส่งให้มื้ออื่นวันที่26บ่รู้ว่าสิทันหรือบ่ทัน แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากสิไปเอาอยู่หน้างานวันที่29สิเร็วกว่านะคะ แต่ผู้ใดบ่ได้ไปก็บ่ได้ไปวันที่29ก็ บ่ได้ฟ้าว นะคะก็สิส่งให้ มื้ออื่นนะคะมื้ออื่นส่งวันที่26 26 27 28ก็น่าสิถึง นะคะถ้าเป็นแฟกซ์เดะ ก็น่าจะถึง ค่ะ ลังที่หนึ่ง มีดกะกรรไกรก็บ่เข้า มีคนถือกล้องให้ ว้าว ยังบ่ทันได้ลบอยู่ ว้าว เสื้อมาแล้วนะคะ สวยมาก นี่ลังนี้หนึ่ง ทั้งหมดนี้ 100 ตัว 100 ตัวนะคะ สำหรับเสื้อใส่กิจกรรมบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะคะ SS นะคะ ยังไม่ได้เปิดร้านเลยค่ะ
เปิดกี่โมงปกติ
ฟ้าฝนตกมาห่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตกได้แต่มื้อแลงอย่าตก เพราะว่ามื้อแลงหมอลำเขาเจ้าเล่น เสื้อพี่น้อง เสื้อ เสื้อ ตอนนี้เราก็จะแพ็คอยู่ที่นี่แหละ เสื้อสวยมาก เดี๋ยวจะพื้อ แกะเบิ่ง ว้าว อันนี้ด้านหน้านะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าเสื้อนะคะ สวยมาก เย็บผ้าดีมาก อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังสวยมากพี่น้อง มีรูปอุ๋งอิ๋งแล้วก็รูปบอสโจด้วยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้พ่อลูกคู่บุญนะคะ โลโก้ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะคะเนี่ย โลโก้นี้เราห้าม เราไม่อนุญาตให้คนอื่นเอาไปใช้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ แล้วก็ฝากถึงด้วย ใครเราไม่ได้ทำขายนะคะ เราไม่ได้ทำขายแล้วก็ฝากแจ้งไปยังคนที่หลงกลหลงเชื่อว่ามีการทำเสื้อขายไม่ได้มีการทำขายนะคะ อันนี้เสื้อนี้เราขออนุญาตบอสโจทำถูกต้อง เราทำเป็นเสื้อใส่กิจกรรม วันปิดฤดูกาลใครอยากจะร่วมด้วยก็ร่วมในราคาต้นทุน เท่านั้นนะคะ ถ้าใครคิดว่าขายก็ ไม่ได้ทำขายนะ ถ้าขายมันไม่ได้ราคานี้นะคะ ถ้าขายก็ส่วนใหญ่เขาจะขายกันราคา300อัพ ใช่ไหมคะ อันนี้ในราคาต้นทุน250 บาท ทุกคนสามารถ ทักไปถามเพจได้นะคะ ว่าราคานี้ ราคาต้นทุนราคานี้จริงไหมนะคะ ก็สนับสนุนในราคาต้นทุนกับ สมาชิกในทีมงานในกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะคะ อันนี้เราไม่ได้เปิดจองนะเราเปิดจองเพียงแค่วันเดียว เปิดจองแค่วันเดียวแล้วก็ปิดเลยเพราะมันกลัวว่าจะไม่ทัน เรากลัวว่ามันจะทำไม่ทันนะถ้าทำไม่ทันปิดฤดูกาลมันใช้เวลาแป๊บเดียวอันนี้ทั้งหมด100ตัวค่ะ มีเจ้าของหมดแล้วแล้วก็มีแจกด้วยนะคะ มีแจกเป็นบางคน แจกเป็นทีมให้กับทีมงาน หลังบ้านนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทสกอนค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะแล้วมื้อแลงถ้าเกิดว่าขายของหมดไวก็สิ นำไปร้านปลาเกลือคือเก่าพัทยามื้อแลงค่ะพ้อกันเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ